น้ำรพีภัทรโพสต์คลิปแทะหัวปลาดุกพร้อมระบายความในใจ ยุคอย่างนี้ ยุคส้นตีนสำหรับนักแสดงหนุ่มน้ำรพีภัทรได้ออกมาโพสต์คลิปแทะหัวปลาดุก แต่ในคลิปนี้น้ำรพีภัทรได้ออกมาพูดระบายความในใจ พร้อมกับคำที่แสนจะบาดใจสุดๆ เพราะเจ้าตัวได้พูดคลิปว่า ยุคสมัยนี้ต้องแทะหัวปลาดุกสุดยอด ยุคนี้มันดีจริงๆ ยุคกินหัวปลาดุก ผมชอบมาก แหม ยุคอย่างนี้ ยุคส้นตีน
อืม ยุคสมัยนี้ต้อง แห่นหัวปลาดุกสุดยอดอะ <laughs> ยุคนี้มันดีจริงๆยุคกินหัวปลาดุก ผมชอบมาก ยุคอย่างนี้ ยุคส้นตีน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ